คุณผู้ชมครับ โลกยุคปัจจุบัน สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่เสียงปืน เสียงระเบิด หรือการเคลื่อนกำลังทหารบนแผนที่เท่านั้น แต่มีสนามรบใหม่ที่มองไม่เห็น และร้ายแรงไม่แพ้อาวุธหนัก นั่นคือสงครามไซเบอร์ หรือ Cyber Warfare Cyber War คืออะไร
สงครามไซเบอร์คือการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อโจมตี แทรกแซง ขโมยข้อมูล หรือทำลายระบบสื่อสาร และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของคู่ต่อสู้ โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว
พูดง่ายๆครับ มันคือสงครามที่โจมตีสมองและเส้นประสาทของประเทศ ถ้าถูกโจมตีสำเร็จ ระบบไฟฟ้าอาจดับ เครือข่ายสื่อสารล่ม หรือแม้แต่กองทัพไม่สามารถสั่งการกันได้เลย ตัวอย่างจริงจากต่างประเทศ
ปี 2007 ประเทศเอสโตเนียถูกโจมตีไซเบอร์ครั้งใหญ่ ระบบธนาคาร เว็บไซต์รัฐบาล และสื่อหลักของประเทศหยุดทำงานทั้งประเทศ เกิดความโกลาหลโดยไม่ต้องใช้ทหารแม้แต่นายเดียว
ปี 2015 ยูเครนถูกโจมตีไซเบอร์ทำให้ระบบไฟฟ้าล่ม ประชาชนกว่า 200,000 คนต้องอยู่ในความมืด
จีนและสหรัฐต่างก็พัฒนา Cyber Command ของตนเอง เพราะรู้ว่าการควบคุมข้อมูลสำคัญไม่แพ้การควบคุมอาวุธ
นี่จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าในยุคศตวรรษที่ 21 สงครามไซเบอร์คือสนามรบจริงที่ทุกชาติหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยเองก็เตรียมพร้อม คุณผู้ชมครับ อาจมีหลายคนยังไม่รู้ว่าไทยเองก็มีศูนย์ไซเบอร์กลาโหม หรือที่ตอนชื่อภาษาไทยว่า ศูนย์ไซเบอร์กลาโหม หรือ CDIOC ที่มีหน้าที่เฝ้าระวัง และป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ และยังมีการฝึกกับพันธมิตร เช่น สหรัฐ ญี่ปุ่น และชาตินาโต ผ่านโครงการ CobraGold และการซ้อมรบไซเบอร์เสมือนจริง เพื่อยกระดับความพร้อมของบุคลากร
กองทัพไทยไม่ได้มองไซเบอร์เป็นเรื่องรอง แต่เห็นว่านี่คือมิติการรบใหม่ที่ต้องเตรียมพร้อมอย่างจริงจัง ทำไมกัมพูชาถึงเปราะบาง เพราะระบบเทคโนโลยีของกัมพูชายังอยู่ในระดับล้าหลัง ระบบสื่อสารทางการทหารยังอาศัยวิทยุสนามและเสาโทรคมนาคมที่มีจุดอ่อน โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในประเทศยังพึ่งพาระบบจากต่างชาติ การป้องกันการโจมตีไซเบอร์ยังอ่อนแอขาดบุคลากรและเทคโนโลยีทันสมัย พูดง่ายๆครับ ถ้าเปรียบไทยกับกัมพูชาในสนามไซเบอร์ ก็เหมือนไทยมีโล่ดิจิทัลพร้อมดาบคม ส่วนกัมพูชายังถือแค่โล่ไม้เก่าๆอยู่เลย การเชื่อมโยงกับสนามรบจริง คุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ สงครามไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องโลกออนไลน์อย่างเดียว แต่สามารถเชื่อมโยงกับการรบภาคพื้นได้ทันที
เช่น ถ้าไทยโจมตีไซเบอร์สำเร็จ ระบบเรดาร์กัมพูชาดับ ไทยสามารถส่งกริปเปนหรือ F-16 เข้าโจมตีได้โดยไม่ถูกตรวจจับ
หรือถ้าไทยป่วนระบบสื่อสาร กองบัญชาการกัมพูชาไม่สามารถสั่งการไปยังแนวหน้าได้ ทหารในสนามรบจะสับสนและขวัญเสียทันที
ดังนั้นบทนี้เราจึงเห็นว่าสงครามไซเบอร์คือสนามรบที่แม้มองไม่เห็น แต่ผลลัพธ์นั้นแรงพอที่จะเปลี่ยนเกมการรบทั้งหมดได้
และไทยเองก็กำลังพัฒนาศักยภาพด้านนี้ต่อเนื่อง ขณะที่กัมพูชายังห่างไกล และนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้กัมพูชาหวั่นเกรง คุณผู้ชมครับ เมื่อเราพูดถึงสงครามไซเบอร์ สิ่งที่ทำให้ไทยเหนือกว่ากัมพูชาชัดเจนที่สุดก็คือ ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากร ไทยได้ลงทุนทั้งด้านเทคโนโลยี การฝึกกำลังพล และการเชื่อมโยงกับพันธมิตร ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ไทยยืนอยู่ในสนามไซเบอร์แบบมั่นคง ขณะที่กัมพูชายังล้าหลัง โครงสร้างพื้นฐานด้านไซเบอร์ของไทย ไทยมีศูนย์ไซเบอร์กลาโหม หรือ CDIOC ที่ก่อตั้งมาเพื่อป้องกันและตอบโต้การโจมตีทางไซเบอร์โดยเฉพาะ มีระบบตรวจจับการเจาะระบบ Intrusion Detection ระบบ firewall และป้องกัน DDoS ที่ทันสมัย การเชื่อมต่อกับเครือข่ายพันธมิตร เช่นสหรัฐ ญี่ปุ่น และชาตินาโต ในขณะที่กัมพูชายังไม่มีศูนย์ไซเบอร์ระดับชาติที่ทันสมัย การป้องกันยังอาศัยทีมเล็ก ๆ และงบประมาณจำกัด ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี ไทยสามารถใช้เทคโนโลยีในการตัดสัญญาณ การสื่อสาร แทรกแซงข้อมูลทำให้คู่ต่อสู้สับสน ปิดระบบของศัตรูในช่วงเวลาสำคัญ
กัมพูชากลับพึ่งพาระบบสื่อสารพื้นฐาน เช่น วิทยุสนาม เสาโทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการเพียงไม่กี่ราย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นจุดอ่อนเพราะถูกโจมตีได้ง่าย
บุคลากรที่ผ่านการฝึก ไทยมีบุคลากรด้านไซเบอร์ที่ผ่านการฝึกกับพันธมิตร โดยเฉพาะในโครงการฝึก CobraGold ที่ไม่ได้ฝึกแค่ภาคสนาม แต่ยังมีการซ้อมรบไซเบอร์เสมือนจริงอีกด้วย
ในขณะที่กัมพูชาขาดทั้งบุคลากรเชี่ยวชาญและโอกาสฝึกกับนานาชาติ ทำให้ความสามารถด้านไซเบอร์ยังห่างไกลไทยอย่างมาก
ศักยภาพการโจมตีหรือ Offensive Cyber ไทยนำถึงพันปีแน่ รวมถึงการเจาะทางด้านการทหาร ด้านการเคลื่อนที่ของกำลังพล การโจมตีเว็บไซต์สำคัญของคู่ต่อสู้ เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ ซึ่งหากเกิดการปะทะจริง ไทยสามารถใช้การโจมตีไซเบอร์ทำให้กัมพูชามืดบอดในการสื่อสาร และไม่สามารถสั่งการแนวหน้าได้ ศักยภาพการป้องกันหรือ Defensive Cyber จุดสำคัญอีกอย่างคือ ไทยสามารถป้องกันและสวนกลับได้ทันที มีระบบ Cyber Shield ตรวจจับการเจาะระบบ การใช้ AI วิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ บุคลากรที่พร้อมโต้กลับการโจมตีในไม่กี่นาที
ในขณะที่กัมพูชาหากถูกโจมตีไซเบอร์ ระบบจะหยุดทำงานทันที เพราะไม่มีเทคโนโลยีและบุคลากรรองรับ ผลคือกองทัพกัมพูชาจะเสียความสามารถในการควบคุมโดยสิ้นเชิง
การเปรียบเทียบโดยตรง ถ้าเปรียบกันตรงๆ ไทย คือมีอาวุธดิจิทัลครบมือพร้อมทั้งโล่และดาบ กัมพูชา คือแทบไม่มีเครื่องมือ ต้องอาศัยการสื่อสารแบบเก่าๆ ที่ถูกตัดได้ง่าย
และนี่คือจุดที่ทำให้กัมพูชาหวั่นเกรง
เพราะพวกเขารู้ดีว่าหากไทยเลือกใช้สงครามไซเบอร์เมื่อไหร่ กัมพูชาจะเสียเปรียบทันที ตั้งแต่ยังไม่ยิงกระสุน ดังนั้นจุดแข็งของไทยจึงไม่ใช่แค่เครื่องบิน รถถัง หรือปืนใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงกองทัพไซเบอร์ ที่พร้อมโจมตีและป้องกันในโลกดิจิทัล
และนั่นทำให้หากมีการเผชิญหน้าจริง ไทยจะเหนือกว่ากัมพูชาในทุกมิติ ไม่ว่าจะบนฟ้าบนดินหรือในโลกไซเบอร์
คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาที่เราจะลองจำลองเหตุการณ์ หรือ Simulation กันว่า หากประเทศไทยตัดสินใจใช้ขีดความสามารถด้านสงครามไซเบอร์เต็มรูปแบบกับกัมพูชา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน 24 ชั่วโมงแรก 72 ชั่วโมง และ 1 สัปดาห์ ช่วง 24 ชั่วโมงแรก ความมืดปกคลุม
เว็บไซต์หน่วยงานราชการของกัมพูชาเช่น กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย
ถูกโจมตีด้วย DDoS attack จนไม่สามารถใช้งานได้ ระบบวิทยุสื่อสารของทหารแนวหน้าเกิดการรบกวน สัญญาณขาดหาย หน่วยลาดตระเวนไม่สามารถรายงานข้อมูลกลับไปยังกองบัญชาการได้ ข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนกัมพูชาเข้าถึงถูกบิดเบือนเพราะโซเชียลมีเดียหลักถูกโจมตี เกิดความสับสนในวงกว้าง พูดง่ายๆครับ กัมพูชาจะเหมือนถูกปิดตาและปิดหูตั้งแต่วันแรก
ช่วง 72 ชั่วโมง กองทัพไร้การควบคุม
หากการโจมตีดำเนินต่อไป 3 วันเต็ม กองทัพกัมพูชาจะเริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤต
ระบบ Command and Control ของกัมพูชาไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ฐานทัพหลายแห่งขาดการเชื่อมโยงข้อมูล ดังนั้นไม่รู้ว่าหน่วยไหนอยู่ตรงไหน ระบบ GPS และการนำทางที่พึ่งพาโครงสร้างต่างประเทศ อาจถูกก่อกวน ทำให้การเคลื่อนกำลังผิดพลาด ขวัญกำลังใจของทหารลดลงต่ำ เพราะไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้บังคับบัญชาได้
ภายใน1สัปดาห์ เกมเริ่มขาด
โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่น ระบบไฟฟ้าและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบางส่วนในพนมเปญอาจถูกโจมตีทำให้ประเทศเข้าสู่ความวุ่นวาย ภาคเศรษฐกิจหยุดชะงัก ธนาคารและระบบการเงินออนไลน์ถูกปิดกั้น ประชาชนเริ่มไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล เพราะคิดว่าถูกทิ้งไว้ในความมืด
ในขณะที่ฝั่งไทยกลับได้เปรียบสูงสุด เพราะทุกการโจมตีทำจากระยะไกล ไม่ต้องเสียกระสุน ไม่ต้องเสียเนื้อเลือด แต่ผลลัพธ์คือกัมพูชาถูกบีบให้มืดบอดและไร้ทิศทาง การสนับสนุนจากพันธมิตร อย่าลืมครับว่าไทยไม่ได้ยืนอยู่ลำพังในสนามไซเบอร์ เพราะมีเครือข่ายพันธมิตรเช่นสหรัฐ ญี่ปุ่น และนาโต ที่เคยซ้อมร่วมทำให้การโจมตีและป้องกันของไทยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตรงนี้คือสิ่งที่กัมพูชากังวลที่สุด เพราะพวกเขาไม่มีพันธมิตรด้านไซเบอร์ที่แข็งแกร่ง เท่ากับว่าถ้าเกิด cyber war จริง กัมพูชาจะถูกโดดเดี่ยว แต่อย่าง simulation ที่เราเห็นชัดแล้วว่า หากไทยเลือกใช้สงครามไซเบอร์ กัมพูชาจะเผชิญความโกลาหลทันทีตั้งแต่วันแรก และเมื่อเวลายืดออกไปความเสียหายจะยิ่งทวีคูณ นี่คือเหตุผลที่ cyber war ถูกขนานนามว่า เป็นสงครามเงียบที่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ทั้งสนามรบ และสำหรับไทยมันคืออาวุธลับที่ทำให้กัมพูชาต้องหวั่นเกรงอยู่ตลอดเวลา